เสร็จแล้วจ้าทั้งใส่จานทั้งใส่กล่อง
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายแจ๋วก็สิพามาเฮ็ดสลัดกรีกเนาะค่ะ สิมีบักแตง มีบักเขือเทศ มีพริกหยวก อันนี้พริกเผ็ดเด้อค่ะเด้อ ยายแจ๋วสิใส่พริกอันนี้ละยามใดเฮ็ด <coughs> เฮ็ดส้มตำเฮ็ดอิหยังจั่งซี้ ยายแจ๋วบ่มีพริกน้อยคือบ้านเฮาก็สิใส่อันนี้เผ็ดพอดียายแจ๋วแล้วบ่มักเผ็ดแรง
ยายแจ๋วมีอีหยังซ้ำไหนก็สิเอาซ้ำนั่นเด้อจ้ะบ่ได้ บ่มีหลายอย่าง ยายแจ๋วก็แปลกใจไปกินร้านอาหารเป็นหยังเพิ่นคือบ่ปอกเปลือกแตงออกบ่มักเลยกินกินเปลือกมันเป็นจังได๋บ่เป็นบ่แซ่บ เกือบทุกร้านเลยที่ที่เห็นเพิ่นสิบ่ปอกเปลือกมันงามบ่มันสีเขียวๆมันงามเขาเจ้าเลยบ่เอาออกบ่ ยายแจ๋วเราเป็นบ่แซ่บ ผู้อื่นจักเป็นจังได๋หันไปกินร้านอาหารยายแจ๋วหันคิดแนวนั้น รู้สึกว่ามันบ่แซ่บอีหลี อืมเพิ่นก็สิเฮ็ดตอนใหญ่ๆเด้อ สลัดทางนี้เพิ่นสิเฮ็ดตอนใหญ่ เขือเทศ บ้านเฮาหักซอยบางๆกลมๆเนาะอยู่ทางนี้เพิ่นซอยใหญ่ๆจังซี่โลดเด้อพี่น้อง บ้านนี้เด้อแต่ว่าบ้านอื่นก็บ่โหดโหดแต่ว่าบ้านนี้เฮือนนี้ <laughs> เฮือนนี้เพิ่นให้ซอยแบบนี้ พริกบ่ใส่หลายดอกปกติสิเป็นพริกหยวกง่ายๆบ่ซื้อมา ซื้อพริก ซื้อพริกเผ็ดมา แค่นี้พอเดี๋ยวเพิ่นเผ็ด หัวหอมใหญ่ก็บ่ได้ซื้อมา ก็บ่มีก็ใส่แต่ต้นหอมตัวมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นเอิ้น สลัดรวมบักแตงบักเขือเทศ หอมใหญ่ สลัดกรีกสิเฮ็ดน้ำจิ้มบ่ยากเด้อจ้ะบ่ได้เฮ็ด ซอสสลัดคือบ้านเฮาเด้ แค่น้ำมันบักกอกเกลือแล้วก็ น้ำส้มสายชูแค่นี้พี่น้องเอ้ยก็เป็นสลัดแล้ว ที่แรกมาใหม่ๆกินก็ส้มปิดลิดกินบ่เป็น พอกินดูๆกินไปกินมามันติดบันมันก็แซ่บเด้อบัด กินกับพวกเนื้อย่างเค็มๆแหน่จักหน่อยกินกับอาหาร แล้วแล้วพี่น้อง สับแครอทใส่จักหน่อยให้มันมีสีสัน ยายแจ๋วเฮ็ดกับข้าวคือเฮ็ดให้กินสำหรับ สี่คนสี่กับยายแจ๋ว แต่เพิ่นบ่มากินผีหมดสุคนก็ห่อใส่กล่องให้เพิ่น ไปกินโรงงาน แต่ว่าสามียายแจ๋วสิมากินซุมื้อ กินปั๊บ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  บ่พอสิบนาทีไปแล้วแล้วแล้ว อันนี้เป็นเฟตตาชีส homemade ด้วยจ้ะ มันก็สิก่อนบ่งามเท่าใดบ่คือซื้อมาแต่ในห้าง เฟตตาชีส homemade ซื้อนำคนในหมู่บ้านนี่จ้ะ ไม่ใส่สลัดจักหน่อย เราก็มาผสมกันเลยนะบัดจ้ะ มาผสมกันเลย ตอนแรกก็ใส่เกลือจักหน่อยหั่น เทื่อเพิ่นบ่นัวเพิ่นก็สิใส่เองอีกดอก เกลือ น้ำมันมะกอก <coughs> น้ำส้มสายชูก็หลายเติบ มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คนเลยกัน เรียบร้อยแล้วเราก็เอาจานมาใส่พี่น้อง เอาจานมาใส่ เฟตตาชีสแล้วก็ น้ำมันมะกอกหยอดอีกจักหน่อย <coughs> แล้วก็ออริกาโนจักหน่อย เสร็จแล้วค่ะ สลัดกรีกนะคะ ผู้ใดอยากเฮ็ดลองไปเฮ็ดซิมเบิ่งนะคะเด้อ ตอนแรกอาจจะคิดว่ามันส้มน้ำส้มสายชูจะว่ากินไปกินมามันก็แซ่บเข้ากันดีกับพวกเนื้อย่าง สิ นัวๆเนี่ยจักหน่อย สำหรับคลิปนี้ยายแจ๋วก็ลาไปก่อนเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วจ้า ทั้งใส่จานทั้งใส่กล่อง